สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านยาม สายๆนะคะ คริสต์มาสมาแล้ว พอแล้วพอเขาเทศน้ำเขาเลย ชุดหมดชุดหมด บ่ได้ใส่แว่นดึงขึ้นอีกแน่ปกตา มัดยางยางมันหลวมบ่ ลงนี่ มาเด้อจ้าเอ้ยจ้ามามามา วันนี้มีขนมมาด้วย ขนมเจกวันคริสต์มาสค่ะนี่ ยางหลวมบ่มัดใจมัด เดินไปทำงานนะคะนี่ จริงจริงจริง หลาต้องย่างผู้เดียวบ่ที่นี่บ่ต้องหาหมู่ มีหมู่ล่ะเกเรค่ะ เขียวกับใส่เทศเดียวกันกับอ้วนค่ะนี่แต่อีพอนี่บ่เข้าเทศเลย พ่อจ๋าไม่เข้าบุ๊กเลย นี่อย่างกินดินโอ้ย มาเด้อพี่แก้ว มาใส่
ไหนไหน
เซนตาคลอสเซนตาคลอสนี่ มาเด้อพี่แก้ว ตุ๊กตาไม่ได้เก็บสิเก็บมันสติ๊กเกอร์คนได้ค่ะของใหม่ของใหม่นะคะนี่ ของใหม่เลย ซานต้าน้อยค่ะนี่ เส้นตะคอนเหยียบมากมากเลย วันนี้วันซานตาคลอส
ครับคนรอสิล่ะครับไอ้ คนรอไม่ใช่ล่ะครับคนรอ
วันคริสต์มาสนะคะ
พอใจกับรอแล้วเนาะ
สวัสดีปีใหม่ ยังบอกคริสต์มาสนะคะ
ทำงานทำงาน หยุดไป2 มื้อแล้ว ต่างคนต่างทำงานคนละอย่าง
เด็กชายวันมงคล
อย่างไรครับวัน
ตุ๊กตายัง ทับก่อน
ครับ
คนเก่งเด้อ กู๊ดบอย กู๊ดบอย
ตอบมาแล้วว่า ขอโทษนะครับ
พ่อจ๋าบ่เข้าเทศน้ำมูดอก พ่อจ๋าเป็นคนง่ายๆเรียบๆค่ะนี่บ่เข้าเทน โอ้ยเจ็บกินได้ขี้ดินน้ำทาง ไปลูกไปไปโอ้ย กินดีหลี ไอ้ดินเหนียว อยู่วัดแต่ละสิบ่มาทางนี้
วันนี้นะครับเจอคู่ปรับครับ โอ้ เป็นบ่ล่ะเฮ้ย ไอ้ เอา โอ้แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ ครับมุมแดงเจอมุมน้ำเงินนะครับ
จุดหดจุดหด นะโมหนาวก็โมมื้อนี้ นะโมหนาวก็โม อยู่ไส เออ มั่งมั่ง นี่เก่ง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 
โอ้ โหดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่
แอคชั่นถู ดู ดูโอ้ดูแอค
มั่ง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 
นิ่งเอานิ่งก็ได้เอา
นิ่งนิ่งเอานิ่ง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  เทียบเดียวกันเลยค่ะนี่ก็ลูกชายคนหล่อนะคะนี่เก่งเก่ง good boy good boy อะไร
นิ่ง
อืม ได้ได้ได้ซิมได้ ซิมห่อหนึ่งเด้อหามซิมหลาย แต่งตัวหล่อมาเลยวันนี้วันคริสต์มาส
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เสรีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม Merry Christmas
เฮ้ย
มาแล้วครับเวลาที่ทุกคนรอคอยก็เดินทางมาถึงแล้วครับกับการ
ไปใส่ย่าไปใส่
รอบแรกประจำวันนี้ครับผม นะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับวันนี้วันที่ 25 นะครับเดือน ธันวาคมนะครับพุทธศักราช2567ครับผมนะครับวันนี้วันพุธนะครับวันคริสต์มาสครับผม
กล้องมัว
นะครับแล้วก็นะครับ
กล้องไม่เขียวมัวมัวแม่นบ่ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บ
ชุดนะครับผม ซานต้านะครับผม
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปอยู่
เช็คเลขจะเดินหน้านะครับน้องนโม นะครับเดินทางเดินหน้าชุดที่สองนะครับน้องแก้วตาครับชุดที่สาม น้องคำแพงครับผมชุดที่สี่น้องถุงเงินชุดที่ห้า น้องแสงคำนะครับชุดที่หก น้องมินนี่